ทองคำในประเทศนะคะ วันนี้ค่อนข้างทรงตัวค่ะ อยู่ที่ 25,900 บาทสำหรับทองคำแท่งนะคะ ส่วนทองรูปพรรณนั้นอยู่ที่ 26,400 บาทค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์กิมเองและเกียรตินาคินนะคะ ประเมินว่าช่วงนี้downside ของราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะลดต่ำลงนะคะ ซึ่งตรงนี้เองค่ะ มองว่ากรอบในการเคลื่อนไหววันนี้จะอยู่ที่ 26,100 ถึง 26,400 บาทค่ะ ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้กันบ้างนะคะ เปิดตลาดมาเช้าวันนี้นั้นอ่อนค่าค่ะ 30 บาท 85 สตางค์ถึง 87 สตางค์ค่ะ หลังจากที่จะเริ่มวิตกกังวลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับความชัดเจนในการแก้ไขหนี้ในยุโรป ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ค่ะส่งผลเช่นเดียวกันนะคะ ต่อตลาดหุ้นไทยค่ะ ปรับตัวลดลงไปนะคะ 3.3 จุดค่ะ เปิดตลาดมาที่ 993.80 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,168 ล้านบาทค่ะ ไปประเมินทิศทางการลงทุนกันค่ะ จากทางด้านของคุณประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะนักวิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ประเมินทิศทางวันนี้จากต่างประเทศที่ร่วงหล่นค่อนข้างแรงเนี่ยนะคะ น่าจะส่งผลต่อวันนี้มากหรือน้อยอย่างไรคะ
ก็ยังค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเราก็ได้เห็นแล้วว่า SET Index ยังคงแกร่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบวกขึ้นมา
ค่ะ
0.22 จุดนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 997 จุดอยู่ แม้ว่าเมื่อวานจะมีการขึ้นผิดปกติในช่วงบ่ายนะครับ แต่วันนี้เราก็ยังยืนอยู่เหนือบริเวณใกล้ 1,000 จุดอยู่นะครับ ก็สะท้อนถึงความค่อนข้างแข็งแกร่งของเราพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามยิ่งแข็งแกร่งผมว่ายิ่งต้องน่ากังวลนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
โดยพื้นฐานแล้วเราไม่มีอะไรที่เป็นปัจจัยเอื้อเลย ต่างประเทศก็ยังอยู่ภายใต้ความกังวลเป็นอย่างสูงอยู่นะครับ จากการต่างๆ อัตราผลตอบแทนของอิตาลียังคงอยู่เหนือระดับ 7% นะครับ ในขณะที่ในส่วนของกรีซแม้ว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวเรียบร้อย แต่ว่าเราก็ยังต้องมานั่งติดตามในส่วนของการผลักดันเงินช่วยเหลือนะครับ ในงวดที่ 6 ที่ยังค้างอยู่ 8,000 ล้านยูโร แล้วก็ รวมกับที่ต้องชำระในพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเป็น 1.2 พันล้านยูโรนะครับก็ขออภัย 1.2 หมื่นล้านยูโรนะครับส่วนตรงนี้ก็ยังต้องนั่งติดตามกัน
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าตอนนี้ตลาดเป็นความกังวลว่ากรีซอาจจะเป็นนักชำระหนี้เนี่ยก็กลับมาอีกแล้วจาก CDS หรือ Credit Default Swap ของเขาเนี่ยขึ้นทำ New High นะครับ ก็สรุปแล้วสถานการณ์ในยุโรปก็จะกลายเป็นว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้น US ดอลลาร์ยังคงมีอาการปรับแข็งค่าอยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังคงกดดันให้ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยอาจจะปรับฐานต่อเนื่องได้ในขณะที่บ้านเราเองก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับ การเมืองก็เริ่มร้อนแรงมากขึ้น
ค่ะ
ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจ ตัวเลขผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยจากปัญหาน้ำท่วมจะทยอยออกมาเป็นระยะ
ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยที่ดัชนีขึ้นยังอยู่ในระดับสูงยังอยู่ได้ผมมองว่าเป็นภาวะที่ผิดปกติไม่มีฐานรองรับเลย
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาคือแรงซื้อโดยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากบัญชีซื้อขายเพื่อบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งมักจะเป็นการ trading ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จึงเป็นความเสี่ยงว่าเขาอาจจะ เข้ามาในการไล่ซื้อนะครับแล้วอาจจะมีการตบขายหรือเทขายทำกำไรเนี่ยอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าไม่มีการสนับสนุนจากการซื้อของนักลงทุนต่างชาติเลยในรอบ ขออภัยนะครับในรอบ9วันที่ผ่านมานักลงทุนต่างชาติของเราขายกว่า7วันจาก9วันนะครับรวมสิริแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
7,000 ล้านบาท ทำให้ฐานในการซื้อของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มั่นคงนะครับเพราะเราอยู่ตลาดเนี่ยค่อนข้างอยู่ในมือของบัญชีซื้อขายเพื่อบริษัทหลักทรัพย์เป็นส่วนมากตรงนี้เป็นอะไรที่อยากจะเตือนกับนักลงทุนรายย่อยในประเทศนะครับว่าเราจำเป็นที่ต้องระมัดระวังในการลงทุนไว้ตรงนี้ไว้เป็นอย่างสูงฝ่ายวิจัยมองว่า
ค่ะ ค่ะ
SET Index คงไม่น่าปรับเพิ่มขึ้นเกินระดับ PE 12 เท่าของปีหรือที่ระดับประมาณ 1,013 จุดได้มากนักนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะต้องปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า 980 จุดอีกครั้งหนึ่งกลยุทธ์ที่สำคัญที่เราอยากจะแนะนำก็คืออยากให้ทยอยขายหุ้นที่มีการขึ้นในช่วง3สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วขึ้นมากกว่าตลาดเช่นหุ้นปิโตรเคมีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างเราอยากให้ขายออกไปก่อนแล้วก็อาจจะสวิตช์กลับมาลงทุนหุ้นที่ฟื้นตัวต่ำกว่าตลาดนะครับแล้วมีโอกาสที่จะ ได้รับ เกื้อหนุนจากการนโยบายของรัฐบาลที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากน้ำท่วมลดลงนะครับก็คือกลุ่มอสังหากับกลุ่มยานยนต์โดยกลุ่มอสังหาเนี่ยเราก็มอง
ค่ะ
AP เป็น รองลงมาก็เป็น SC LPN แล้วก็ไลมอนส่วนกลุ่มยานยนต์เรามองสมบูรณ์แล้วก็สแตนเล่นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะชัดเจนค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะอาจจะมีปัจจัยที่ เรียกว่าอาจจะกลวงๆอยู่นะคะภายในค่ะที่ไม่ค่อยมีปัจจัยภายในประเทศผลักดันเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าถ้าหากว่ามองในแนวโน้มของราคาน้ำมันขึ้นมายืนอยู่100เหนือ100เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะคะก็ยังไม่ได้เป็นตัวผลักดันให้กลุ่มพลังงานนั้นขับเคลื่อนอย่างโดดเด่นเท่าไหร่นักในเช้าวันนี้ค่ะเรามาดูกันบ้างนะคะรายหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจที่กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างทางด้านของ Big C Super Center ค่ะ Big C นั้นนะคะตอนนี้เตรียมที่จะมีการเพิ่มทุนเพื่อที่จะนำไปชำระหนี้คืนกรณีที่กู้ซื้อคาฟูมานะคะแล้วก็เตรียมลุกขยายสาขามากยิ่งขึ้น High Season ในช่วงไตรมาสที่ 4 นั้นอาจจะชะลอตัวค่ะจากภาวะน้ำท่วมในประเทศนะคะยอดขายเดือนตุลาคมนั้นปรับตัวดีขึ้นค่ะหลังจากที่มีสินค้ากักตุนค่อนข้างสูงส่งผลทำให้มองแนวโน้มและยังมีโอกาสในการเติบโตนะคะราคาเป้าหมายค่ะ DBS นั้นประเมินที่152 บาท KTB ให้ไว้ที่120 บาท เอเชียมองที่135 บาทราคาล่าสุดบนกระดานไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ที่107 บาท 50 สตางค์ค่ะอีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะอยู่ในกลุ่มของผู้รับเหมาค่ะซึ่งคาดการณ์ว่าจะได้รับผลดีนะคะหลังจากที่ภาวะน้ำท่วมผ่านไปก็จะเริ่มมีการก่อสร้างมากยิ่งขึ้นช.การช่างหรือว่า CK ค่ะกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 3 นั้นปรับตัวลดลงนะคะค่อนข้างน่าผิดหวังค่ะกว่า 198% เนื่องจากเป็นหน้าฝนทำงานได้น้อยไตรมาสที่ 4 นะคะยังไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้อย่างเต็มพื้นที่ค่ะเนื่องจากว่านับภาระในเรื่องของน้ำท่วมแต่ว่ามองแล้ว backlog ในมือยัง ประเมินแล้วยังสามารถรองรับงานได้สูงถึงอีก 3 ปีข้างหน้าค่ะเกียรตินาคินนั้นประเมินราคาที่9บาท40 สตางค์ทิสโก้ให้ไว้ที่ 9 บาทกรุงศรีอยุธยาค่ะมองที่8บาท50 สตางค์ราคาล่าสุดนั้นปรับเพิ่มขึ้นมา 5 สตางค์นะคะยืนอยู่ที่7บาท45 สตางค์ค่ะนี่ก็คือทางเลือกในการลงทุนในรายหลักทรัพย์นะคะไปตาม